ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูของหวานนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นของหวานที่ทำง่ายมากๆนะครับนั่นคือเมนูบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนนะครับ ซึ่งมีเทคนิคนะครับในการทำให้ตัวเม็ดบัวลอยเนี่ยมีความหอมแล้วก็นุ่มอร่อยนะครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรของผมเองนะครับ ซึ่งเหมาะกับการทำกินอยู่ที่บ้านนะครับนะแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้ครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับหรือว่ามีปัญหาในการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ครัวบ้านสวนทวี แล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเผือกนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เผือกหอมนะครับนำไปต้มหรือว่านึ่งให้มันสุกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหัวกะทิครับ แป้งมันครับ แป้งข้าวเหนียวครับ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเม็ดบัวลอยกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากนำแป้งข้าวเหนียวนะครับ ผสมกับแป้งมันสำปะหลังนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเผือกหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ เผือกเนี่ยเราพยายามเลือกที่มันสดใหม่นะครับ แล้วก็ดูที่มันเนื้อดีๆหน่อยนะครับ เนื้อดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนื้อทรายๆซุยๆนะครับ พอเวลาเรามาทำตัวบัวลอยเนี่ยก็จะทำให้มีความอร่อยนะครับ ขั้นตอนนี้เราผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนนะครับ พยายามบี้ให้เผือกมันกระจายตัวแตกออกให้หมดนะครับ อย่าให้มันเป็นก้อนนะครับจากนั้นก็ค่อยๆเติมตัวหัวกะทิลงไปนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตัวหัวกะทิเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความหอมมันนะครับ สูตรนี้เนี่ยเหมาะกับการทำรับประทานที่บ้านนะครับ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันนะครับ ผมก็จะค่อยๆใส่ตัวน้ำมะพร้าวลงไปนะครับ ตัวน้ำมะพร้าวนี้นะครับช่วย ค่อยๆใส่ลงไปนะครับแล้วก็ นวดให้เข้ากันนะครับตัวน้ำมะพร้าวเนี่ย จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัว บัวลอยเผือกของเรานะครับ สำหรับใครที่ไม่มีน้ำมะพร้าวหรือว่า ไม่ชอบนะครับก็ใส่เป็นตัวน้ำเปล่าได้เลยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ ค่อยๆเติมลงไปนะครับ อย่าเติมลงไปทีเดียวหมดนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ตัวแป้งบัวลอยแฉะได้นะครับ แล้วก็ตัว น้ำเนี่ยเราไม่สามารถ ใส่ได้เป๊ะๆทุกสูตรนะครับเพราะว่าตัวเผือกของเราเนี่ยมันจะมีความเป็นแป้งต่างกันนะครับนะ คือเราซื้อเผือกมาแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความต่างกันแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆใส่ แล้วก็ นวดไปนะครับ นวดจนกว่าแป้งมันจะ เข้ากันนะครับ อันนี้ก็คือ เหมือนจะเกือบได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่ากลิ่นตัวแป้งกับตัวเผือกเนี่ยผสมกันแล้วมันหอมมากๆนะครับ อันนี้ มันยังไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมะพร้าวไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวน้ำมะพร้าวที่เหลือนี้นะครับยังไม่ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะ นำไปใส่ผสมในตัว น้ำกะทิบัวลอยอีกทีนะครับมันก็จะยิ่งทำให้มีความหอมแล้วก็อร่อยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้เรานวดแป้งไปเรื่อยๆนะครับสังเกตว่า มันจะได้แป้งแบบนี้นะครับก็คือมันจะเริ่มไม่ค่อยติดมือเราแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนวดอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ แป้งมันเข้ากันดีนะครับ เห็นไหมมันจะติดมือเราแบบน้อยลงเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เตรียมแป้งมันนะครับใส่จานแบบนี้นะครับแล้วก็ แป้งบัวลอยที่เราทำไว้นะครับ วันนี้ผมจะใช้การ ตัดเอาเลยนะครับหรือว่าใครจะปั้นเป็นก้อนก็ได้นะครับเริ่มจากนำแป้งบัวลอยมานะครับ เอามากลิ้งๆนะครับ ให้มันเป็นเส้นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้มีดนะครับตัดได้เลย นี่วิธีนี้นะครับก็จะ ง่ายนะครับ หรือใครจะตัดแล้วก็นำมาปั้นอีกทีก็ได้เหมือนกันนะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็เอาใส่ลงไปในแป้งมันนะครับเพื่อไม่ให้แป้งมันติดกันนะครับ แล้วก็ หั่นไปเรื่อยๆนะครับ ชอบเล็กหรือใหญ่อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับแต่ว่าพยายาม ตัดให้มันเท่าๆกันนะครับ ใส่ไปแล้วก็คลุกแป้งมันอีกทีนะครับเพื่อไม่ให้มันติดกันนะครับ หรือใครจะตัดแบบนี้แล้วก็นำมาปั้นกลมก็ได้นะครับ ก็คือ ได้เหมือนกันแต่ทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะ สะดวกนะครับแล้วก็ รวดเร็วนะครับ ออกมามันก็น่ากินไม่แพ้กับการปั้นกลมเลยนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันจะประหยัดเวลาลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดแป้งนะครับ จากนั้นพอได้แป้งบัวลอยแบบนี้นะครับนะก็ ให้เรามาตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดจะๆแบบนี้ครับแล้วก็ใส่แป้งบัวลอยที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ คนมันนิดนึงนะครับให้ ตัวแป้งมันกระจายตัวนะครับ พอแป้งมันกระจายตัวนะครับเราก็ตั้งไว้ให้มันเดือดเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราเตรียมน้ำเย็นจัดนะครับมาไว้ เลยนะครับ อันนี้ถ้ามัน เดือดแรงเราก็หรี่ไฟลงนิดนึงนะครับ คือ บัวลอยเนี่ยพอ มันสุกนะครับนี่ สังเกตดูว่ามันจะลอยขึ้นมานะครับอย่างนี้ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็ให้เราตักขึ้นเลยนะครับ ตักขึ้นแล้วก็เอามาน็อกในน้ำเย็นนะครับ ก็จะได้บัวลอยแบบนี้นะครับที่เราต้องใส่น้ำเย็นเนี่ยเพราะว่าจะทำให้ตัวเม็ดบัวลอยเนี่ยมันมีความหนึบด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนผสมของตัว น้ำ กะทิบัวลอยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ หัวกะทิครับ น้ำมะพร้าวอ่อนที่เหลือจากการทำแป้งบัวลอยเมื่อกี้นะครับ มะพร้าวอ่อนหั่นเป็นเส้นนะครับ หางกะทิครับ สุดท้ายก็จะเป็นเกลือครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมา เตรียมทำในส่วนผสมของตัวน้ำกะทินะครับ เริ่มจากตั้งไฟเลยนะครับ เริ่มจากเอากระทะนะครับตั้งไฟนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระทะทองนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยหัวกะทินะครับ แล้วก็หางกะทินะครับวันนี้ผมเอามาใส่ถ้วยล้างหัวกะทินิดนึงนะครับเพราะว่ามัน ติดถ้วยอยู่นะครับ เสียดายนะครับ นี่ให้เปิดไฟ อ่อนๆนะครับ เพื่อไม่ให้กะทิมันแตกมันนะครับจากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวนะครับ ตัวนี้ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับหรือจะใส่เป็นน้ำเปล่าแทนเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือก็จะช่วยตัดรสชาตินะครับให้มีความเค็มๆนะครับอร่อยๆนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ชอบหวานมากหวานน้อยนี้ก็ปรับเปลี่ยนเอาตามความชอบเลยนะครับ จากนั้นก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ อันนี้ใช้ไฟกลางๆนะครับ คนให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับว่าความหวานความเค็มเนี่ยได้รสชาติที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ อันนี้คือความหวานของผม โอเคแล้วนะครับผมชอบรสชาตินี้ละ เดี๋ยวผมจะทยอยใส่ตัว บัวลอยนะครับที่เรา เตรียมไว้ลงไปนะครับอันนี้ก็ สะเด็ดน้ำไว้นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้รสชาติมันจืดนะครับ มันก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบกะทิเข้มข้นกว่านี้ก็ใส่กะทิเพิ่มได้เลยนะครับ สูตรนี้จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะทำไปแจกคนอื่นด้วยนะครับ จากนั้นนะฮะก็รอให้ตัว น้ำบัวลอยมันเดือดอีกทีนะครับจากนั้นพอใกล้เดือดนะครับก็ให้ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนะครับ ใครมีเยอะกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้เลยนะครับ หรือใครจะหั่นเนื้อเผือก ใส่ลงไปเพิ่มวันนี้ก็แล้วแต่นะครับ พอตัวบัวลอยของเรานะครับ เดือดอีกครั้งนะครับ ก็คือไม่ต้องให้มันเดือดจัดมากนะครับ ให้มันเดือดปุดๆแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ แบบนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ นี่บัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนนะครับ น่ากินมากๆเห็นไหม เดี๋ยวเรามาลอง ชิมรสชาติดูนะครับ ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ อร่อยมาก ตัวบัวลอยเผือกเนี่ย มีความเหนียวนะครับ นุ่มนะครับ หนึบแล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมะพร้าวที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับ หอมมากกินกับน้ำกะทิหวานๆมันๆเค็มๆนะครับ กับมะพร้าวอ่อนเนี่ย บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับ อร่อยมากๆ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆผมจะนำมามอบให้นะครับ